โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคน ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการตัดคลิปใน Video Star นะครับทุกคนก็ไม่ได้สอนมานานมากเลยนะครับ จากคลิปก่อนเนี่ยที่ล่าสุดเนี่ยสอนไปประมาณ เก้า เดือนหรือ สิบ เดือนก่อนนี่แหละครับทุกคน ก็อันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะมาสอนนะครับว่าตัดยังไงนะครับทุกคน Video Star เนี่ยมันก็ไม่ได้ตัดยากนะครับ มันตัดง่ายอยู่นะครับทุกคน แล้วก็สามารถเนี่ยใช้ได้แค่ iOS นะครับ ใน Android ไม่มีนะครับผม ก็ใครที่จะตัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปทำคลิปมาใน CapCut มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ทำคลิปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยเห็นปะทุกคน นี่ให้ดูนะครับ อันนี้เลื่อนดูเนาะ ผมไม่ค่อยอยากเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพลงนะ มันกลัวติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันก็จะเลื่อนเป็นจังหวะจังหวะไปแบบเนี้ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปใน CapCut นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอของเรามาเนี่ย แล้วเราก็มาตัดให้มันตรงจังหวะเนี่ยทุกคน แล้วเราก็เปลี่ยนหาใส่รูปภาพเนี่ย หาใส่รูปภาพให้มันตรงกับจังหวะเพลงนะครับทุกคน จังหวะเพลงก็จะเป็นแบบพวกจังหวะแบบ มันจะมีจังหวะของมันบอกอยู่นะครับ อย่างจังหวะแบบพวกเสียงกลองเสียงอะไรเงี้ยเปลี่ยนเนี่ยทุกคน แล้วก็ใส่ตามไปนะครับ ใส่จนครบนะครับผม อันนี้ผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไออันที่มันง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างอันที่มันง่ายๆเนี่ยก็จะมีอันที่ผมเคยตัดไว้เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักนิดนึงครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นการเริ่มคลิปมาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็โยกอย่างนี้นะครับทุกคนไหม ก็จะขึ้นลงอย่างนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าทุกคน ก็จะเปิดนิดเดียวแล้วกันนะครับผม เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคน ก็จังหวะนี้เนี่ยก็ซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็โยกเยกเนาะเนี่ยทุกคน เนี่ยแบบนี้พี่ว่ามันดูง่ายนะครับ แล้วก็ใช้เรือนดำปิดข้างหลัง ดูง่ายมากนะครับทุกคน แต่อันนี้เนี่ยจะไม่ได้มาสอนแบบคลิปนั้นนะครับ ก็อาจจะมาสอนคล้ายๆกันนะทุกคน เพราะว่าโค้ดในคลิปนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าหายไปหมดยังนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน ก็อันนี้เนี่ยคือเราจะมาใส่โทนก่อนครับ วิธีการใส่โทนเนี่ยทุกคน วิธีการใส่โทนให้ทุกคนกดสร้างนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนร่างนะครับ กดเปลี่ยนร่างตรงนี้ แล้วก็กด คิว อาร์ code ตรงนี้ครับ แล้วก็กดนำเข้านะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาโค้ดสีสักครู่หนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นโค้ดประมาณนี้แล้วกันนะ เอาไว้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับทุกคน ก็โค้ดสีเนี่ยจะเป็นรูปสีเลยนะครับ เรากดเข้าไปมันจะเป็นรูปสีหลายๆสี สีเขียวสีเหลือง มันจะเป็นโค้ดสีนะครับทุกคน เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการกดสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสอนด้วยนะว่าแบบวิธีการใส่สองสีเนี่ยในคลิปเดียวกันเนี่ยทำยังไงนะครับผม เดี๋ยวจะมาสอนนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มัน render เสร็จเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่นะครับก็ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ถ้าพูดไวไปหรือว่าพูดยังไงงงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวด้วยนะครับทุกคน ก็พยายามทำให้คลิปมันสั้นนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็ส่วนวิธีการใส่สองสีใช่ไหมทุกคน วิธีการใส่สองสีเนี่ยให้ทุกคนกดมาตรงแก้ไขตรงนี้ครับ แล้วก็ฉากแบบแยกส่วนนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการกดตั้งค่าตรงนี้แล้วก็กดแบ่งครับ แต่อันนี้เนี่ยผมจะไม่กดนะครับ เพราะว่าผมจะใช้แค่โทนสีโทนเดียวนะครับ เมื่อทุกคนกดแบ่งเสร็จแล้วมันก็จะมีบรรทัดแบ่งครึ่งมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ครึ่งเนี้ยเป็นสีเนี้ย แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ให้ทุกคนไปหาโทนสีมาใส่เอานะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผม <coughs> ก็เดี๋ยวเริ่มคลิปมาเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทำการใส่เป็นแบบฉากเปิดเริ่มคลิปมานะครับทุกคน ก็ส่วนเรื่องโค้ดเนี่ยใครไม่มีก็ต้องไปหาเข้ากลุ่ม หรือว่าไปหาซื้อเอานะครับผม ส่วนเรื่อง Video Star เนี่ยทุกคนโหลดมาเนี่ยมันไม่สามารถตัดได้เลยนะครับ เราต้องทำการซื้อแพ็กเกจก่อนครับ แพ็กเกจก็จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย กดเข้ามาจะมีแพ็กเกจเป็นแบบโปรรายเดือน โปรสามเดือน แล้วก็โปรรายปีนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ แล้วทุกคนก็หาซื้อกันนะครับผม เดี๋ยวเรากลับเข้ามาในคลิปต่อนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการใส่คลิปไอ้ที่มันเป็นอันนี้ดีกว่าทุกคน ไอ้ที่มันเริ่มเริ่มฉากมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดก่อนครับ วิธีการตัดเนี่ยก็ให้เราตัดในจังหวะที่ว่าผมเนี่ยจะเนี่ยผมจะตัดตรงนี้ครับ นี่มันจะมาตรงเปลี่ยนรูปตรงนี้ อ่าตรงหกนี่นะ ผมจะเริ่มตัดตรงเจ็ด เพราะว่ามันเปลี่ยนมารูปแรกพอดี แล้วกดตั้งค่า แล้วกดแบ่งตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด ใครไม่อยากให้นี้ขึ้นบ่อยๆ ก็กดติ๊กถูกออก แล้วก็กดเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับ ครับ มันก็จะได้เป็นครึ่งแบบนี้นะทุกคน ส่วนครึ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาฉากเปิดมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาโค้ดสักครู่นะครับ เออทุกคนผมลืมสอนเลยนะครับ วิธีการใส่โค้ดเนี่ยก็กดสร้าง แล้วก็กด multi layer ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาตรงอันแรกนะครับ แล้วก็เลือกมาอันคลิปที่หนึ่งเนาะ ก็คือคลิปที่เราใส่สีแล้วก็กดไปฟึบนี่ แล้วก็กด คิว อาร์ code เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กดนำเข้า เดี๋ยวขออนุญาตไปหาโค้ดก่อนนะ นี่นะครับทุกคนก็ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราต้องดูด้วยนะครับว่าโค้ดอันนั้นเนี่ยมันใช้สำหรับตอนไหนนะครับ ตอนเริ่มต้นหรือว่าตอนจบหรือว่าใช้แบบฟิตนะครับ แต่ถ้าที่พี่ตัดเนี่ยเอาแบบหลักๆเลยที่พี่ทำอ่ะ พี่จะกดฟิตมากกว่านะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันโอเคดีเนาะ แต่อันนี้มันโค้ดมันบอกมานะครับ ก็กดตอนเริ่มต้นไปนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยพอเริ่มมาก็เห็นป่ะจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะกดสร้างตรงนี้ไปเลย แล้วก็รอมัน render นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะ render ไวนะครับ ไม่เหมือนตอนเราใส่สีเนาะ ใส่สีมันจะ render นานนะครับ อันนี้ก็รอแป๊บเดียวนะครับทุกคน นี่ครับ เมื่อ render เสร็จมาปุ๊บก็กด ก็จะเป็นเริ่มคลิปมาอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมจะทำการแบบจังหวะเนี้ย จังหวะเวลาแบบเหมือนเนี่ยผมจะตัดตรงเนี้ย แล้วพอทีเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปตรงเนี้ย ผมจะทำให้มันซูมเข้านะครับทุกคน ทุกคนก็ไม่น่าจะงงนะครับว่ามันจะประมาณไหน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ กดสร้างแล้วก็กด multi layer เหมือนเดิม แล้วกดเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเลือกคลิปล่าสุดตรงนี้ แล้วก็กด คิว อาร์ code แล้วก็นำเข้าเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตไปหาโค้ดสักครู่นะครับผม อันนี้นะครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะครับ ก็ส่วนไอ้ซูมยุบเนี่ยพี่ก็ไม่ได้มีโค้ดแล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเปลี่ยนเครื่องด้วยนะครับ ซูมยุบก็ไม่มีนะครับทุกคนก็จะมีซูมแต่แบบนี้เนาะ จังหวะเปลี่ยนแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดู
ตาสว่าง
นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้ อ่าก็เดี๋ยวจังหวะตรงนี้เนี่ยพอมันเปลี่ยนมาจังหวะตรงนี้เนี่ยพี่ก็ทำการใส่โยกเยกนะครับทุกคนแล้วก็จะทำการใส่รูปภาพที่มันใส่โค้ดที่มันเปลี่ยนรูปภาพแล้ว smooth นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะครับ ก็วิธีการใส่โค้ดเนี่ยมันหลักๆเนี่ยคือมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับทุกคนคือมันจะเหมือนกันหมดเลยเราก็กดตรงสร้างตรงนี้ครับแล้วก็ multi-layer แล้วก็อันที่หนึ่งครับแล้วก็มาเลือกอันนี้นะครับทุกคนเห็นไหมแล้วก็กด คิว อาร์ code แล้วก็นำเข้าเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับทุกคนพี่ก็ได้ทำการได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการใส่โค้ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ render แล้วก็ไปดูกันนะครับทุกคนกดสร้างตรงนี้เลยนี่นะครับผมก็รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวคนก็มาเริ่มดูกันก็จะเริ่มดูตั้งแต่ตรงนี้เนาะนี่
โยกเยกครับทุกคนก็จะประมาณนี้เห็นไหม
แล้วก็ส่วนวิธีการเปลี่ยนรูปภาพ smooth เนี่ย <coughs> แบบเวลาปัดภาพไปให้มันแล้วให้มัน smooth ครับก็ทุกคนเนี่ยทำการกดสร้างแล้วก็เปลี่ยนร่างตรงนี้นะครับแล้วแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกด คิว อาร์ code แล้วก็นำเข้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาโค้ดสักครู่นะครับนี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ทำการกดสร้างนะครับอันนี้เนี่ยเราต้องใส่สองรอบนะครับแต่มันก็จะนานหน่อยนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ถือว่านานมากนะครับทุกคนแต่ก็ต้องรอๆไปนะครับผมก็พยายามอธิบายให้คนไม่งงนะครับก็ไม่รู้ว่างงกันหรือเปล่านะทุกคนก็ถ้างงยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะได้มาอธิบายให้มันละเอียดกว่านี้แล้วกันนะครับผมนี่นะครับทุกคนก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเปลี่ยนรูปภาพ smooth เป็นยังไงนะครับก็
เห็นไหมทุกคน มันจะปัดแล้ว
ก็ smooth แบบนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธีการตัดคลิปใน Video Star เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากจะให้พี่ตัดให้เนี่ยเดี๋ยวก็จะทำการทิ้ง ไอ ดี ไลน์ มาให้นะครับทุกคนก็สามารถทักมาตัดคลิปได้เลยนะครับผมก็คลิปก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าใครสนใจคลิปนี้หรือว่าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ